สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริลันทีวีค่ะ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์แล้วเนาะทำการบ้านเสร็จหรือยังเอ่ย วันหยุดเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันบ้างหรือเปล่า ใครไปเที่ยวไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ พี่บุ้งกี่หายไปหลายวันค่ะทุกคน พอดีพี่ไม่ค่อยสบายนะ เจ็บคอมากๆเลย ยังไงก็คลิปอาจจะลงน้อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้รอกันหน่อยนะคะ รับรองว่าได้รีวิวกันครบทุกคนแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะน้องๆทุกคนยังไงพี่บุ้งกี่ก็ขอทบทวนกฎกติกาการรีวิวบ้านหน่อยนะคะ ข้อแรกนะคะ ไอ ดี นั้นน้องต้องทำขึ้นมาเองค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นด้วยทุกครั้งที่คอมเมนต์นะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ คอมเมนต์ครั้งเดียวก็พอนะคะ รับรองว่าพี่บุ้งกี่รีวิวให้ครบทุกคนแน่นอนเลยค่ะแล้วก็มาถึงผลงานชิ้นแรกของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานที่พี่บุ้งกี่ตั้งตาคอยมากๆเลยนะคะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องไมเคิลค่ะ และ ไอ ดี นี้ของน้องไมเคิลนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีของชาวสาวกซากุระจีนนั่นเองค่ะ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างชิ้นนี้ของน้องไมเคิลตั้งอยู่ที่เวอร์ชันจีนนั่นเองค่ะทุกคน น้องๆคนไหนที่ลงเวอร์ชันจีนได้ก็อย่าลืมนะคะ พกกระดาษปากกาไว้เตรียมจด ไอ ดี กันเลยนะคะทุกคน ผลงานชิ้นนี้พี่บุ้งกี่เดาว่าน่าจะเป็นบ้านของราพันเซลนะคะทุกคน ทางนี้ก็น่าจะเป็นรอบๆตัวบ้านนะคะ ซึ่งซึ่งอะไรดีรู้ไหมพี่บุ้งกี่จะพูดอะไร ซึ่งสวยมากๆเลย คือผลผลงานแต่ละผลงานของน้องไมเคิลนี่พี่บุ้งกี่ไม่เคยแบบผิดหวังเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่จะพาดูภายในตัวบ้านนะคะ ทุกคนคิดเหมือนพี่บุ้งกี่ไหมมันเหมือนในการ์ตูนมากๆเลยอ่ะ คือสวยมากๆค่ะน้องไมเคิลเก่งมากๆเลย นี่ก็จะเป็นภายในบ้านของราพันเซลนะคะ ตรงที่ตัวกระปอมมันชอบวิ่งอ่ะทุกคนตรงราวบันไดเป็นไงเหมือนไหมเห็นไหมทุกคนนี่เฮ้ยไมเคิลเก่งอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะยอคำไหนดีคือเก่งมากๆ แล้วก็มีโซนห้องครัวด้วยนะคะทุกคน ทางนี้น่าจะเป็นห้องนอนของราพันเซลค่ะ โอ้โห สร้างสรรค์ผลงานที่เก่งมาก ทางนี้น่าจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ดูดูข้างนอกเหมือนจะเป็นห้องแคบๆนะคะทุกคน แต่ภายในคือกว้างมากๆเลย เก่งมากๆค่ะ ขอบคุณที่นำผลงานดีๆมาแจก ไอ ดี ให้กับเพื่อนๆ ช่องพี่บุ้งกี่นะคะ น้องไมเคิล สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังรอ ไอ ดีอยู่นะ ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยค่ะ และผลงานชิ้นที่สองของวันนี้ค่ะ ผลงานนี้ก็คุณภาพเช่นเคยนะคะ เป็นผลงานของน้องคิมค่ะ น้องคิมได้ทำการตกแต่งบ้านของพี่บุ้งกี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในบ้านของน้องคิมกันเลย ฝีมือของน้องคิมนี่ก็ไม่แพ้น้องไมเคิลเลยนะคะ วันนี้เป็นทีมงานคุณภาพกันทั้งนั้นเลยนะคะ น้องๆ ภายในบ้านนี่ก็ตกแต่งสวยงามมากๆเลยค่ะ มีโซนดูทีวี โซนห้องรับแขก โอ้โห โต๊ะรูปหัวใจด้วยค่ะ ส่วนทางนี้ค่ะก็เป็นโซนห้องครัวโซนโปรดพี่บุ้งกี่นั่นเอง มีที่กดกาแฟแล้วตู้เย็นนี่ก็เต็มไปด้วยของกินนะคะเมื่อกี้ไปบ้านลาพันเซลได้กินแค่ข้าวแกงเนาะ เดี๋ยวเรามาค่ะกินข้าวต่อบ้านน้องคิมกัน เป็นห้องครัวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ มีรูปภาพประดับด้วยนะคะทุกคน ส่วนทางนี้ค่ะเป็นห้องนอนนั่นเองค่ะทุกคน เตียงนอนก็ทำออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะน้องคิม ส่วนทางนี้ค่ะก็มีชั้นวางของโต๊ะเครื่องแป้งและก็ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำนี่ก็ชักโครกนี่เหมือนมากๆเลยค่ะทุกคน โต๊ะล้างหน้า อ่างล้างหน้า เออ ทางนี้ก็โอ้โห ห้องอาบน้ำนี่ก็สวยมากๆเลยน้องคิม เก่งมากๆเลยค่ะ น้องๆคนไหนกำลังรอไอดีของน้องคิมขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคนมาถึงผลงานชิ้นที่สามของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องออนนี่นะคะ น้องออนนี่ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมบ้านโฮมบอยนั่นเองค่ะ นี่เรามาถึงแค่ผลงานชิ้นที่สามนะ พี่บุ้งกีก็เริ่มแบบปวดคอแล้วสิ จะไปถึงไอดีไหนนะวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในบ้านของโฮมบอยกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คืออยู่ชั้นสองนั่นเองนะคะ ทำเพิ่มเติมนั่นเอง โอ้โห มีตู้เย็นแฝดด้วยนะคะ ทางนี้ปะใครอยากจะสำรวจตู้เย็นแฝดของน้องออนนี่กับพี่บุ้งกีตามมาเลย โอ้โห ทั้งผักผลไม้ของคาวของหวานเต็มตู้เย็นเลยค่ะทุกคน เห็นกันไหมคะทุกคน เพื่อนๆวันนี้ทีมงานคุณภาพกันทั้งนั้นเลยนะ ทางนี้เป็นห้องน้ำค่ะ โอ้โห สงสัยถ้าทำห้องน้ำแคบพี่บุ้งกีจะไม่เข้าไปใช่ไหม น้องออนนี่ก็เลยจัดจัดห้องน้ำห้องใหญ่ๆให้พี่บุ้งกีเลยค่ะ ส่วนทางนี้ค่ะเป็นห้องนอนนั่นเองค่ะ ชอบจังเลยห้องนอนที่มีหน้าต่างเนี่ยมันชมวิวด้านนอกได้เนาะ น้องๆคนไหนกำลังรอไอดีของน้องออนนี่ไอดีขึ้นตามนี้เลยนะคะ มากินของในตู้เย็นช่วยพี่บุ้งกีเยอะๆนะ คิวที่สามของวันนี้นะคะ เป็นผลงานของน้องปอค่ะ น้องปอนี้ทำบ้านสองชั้นสีชมพูนะคะ อยู่ตรงสี่แยกนี่เองค่ะ สี่แยกตรงร้านซ่อมรถนั่นเอง ภายในบ้านก็ตกแต่งออกโทนสีม่วงชมพูนะ สวยงามมากๆเลย โอ้โห ไม่แพ้หลังเมื่อกี้เลยนะ ทางนี้ก็มีตู้เย็นแฝดเหมือนกันนะคะทุกคน บ้านของน้องปอนี่ก็ใช่ย่อยนะ อือหือ จัดวางไอเทมได้น่าทานมากๆเลยค่ะน้องปอ ทำไมเด็กๆช่องพี่บุ้งกี่เอาใจพี่กันจังเลย รักทุกคนเลยนะคะ มีที่เลี้ยงแมวด้วยอ่ะ สงสัยจะชอบแมวใช่ไหมคะเนี่ย ส่วนทางนี้ก็เป็นห้องนอนนั่นเอง ห้องนอนนี่ก็สวยนะ มีของกินมีโน้ตบุ๊กด้วย โอ้โห เป็นบ้านที่สวยมากๆเลยน้องๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวชมบ้านน้องปอ ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ก็มาถึง ไอ ดี สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็น ไอ ดี ของน้องแซมค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นถนนคนเดินหน้าบ้านโฮมเกิร์ลกันนั่นเองทุกคน ตกแต่งไปด้วยต้นซากุระสีแดงนะคะ ข้างร้านก็มีที่นั่งชิลมีร้านค้ามากมายเลยค่ะ แต่ก็สวยดีนะเห็นแบบนี้เนี่ย แต่ทำไมมันสีแดงแจ๋จังเลยอะน้องแซม ถ้าเปลี่ยนเป็นสีชมพูจะสวยมากๆเลยนะเนี่ย แต่แค่นี้ก็สวยแล้วมีร้านอะไรเนี่ย ข้าวคลุกปลาทู โอ้โห ของโปรดแม่เหมียว ของโปรดพี่บุ้งกี่ด้วยพี่บุ้งกี่ก็ชอบนะ ส่วนทางนี้นะคะ เป็นลานคอนเสิร์ตค่ะ เป็นงานประจำ เอ้ย มีป้ายบอกด้วยนะคะ ว่าเป็นงานประจำปี ส่วนทางนี้ก็เป็นร้านค้ามากมายเลยค่ะทุกคน สมชื่อเป็นถนนคนเดินนะคะเนี่ย ยังไงก็พี่บุ้งกี่ก็ขอจากลากันที่ ไอ ดี ของน้องแซมนะคะทุกคน แล้วก็พี่บุ้งกี่ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานคุณภาพวันนี้นะคะ ทั้งน้องไมเคิล น้องคิม น้องออนนี่ น้องปอ น้องแซม ผลงานวันนี้เป็นผลงานที่สวยมากๆเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย